สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านชาแนลนะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ เลดไม้ ที่เราจะวางปลาร้านะคะสิมาแล้วนะ
ทางนั้นเอาเรียกออกก่อน
เออ
โอเคเอาออกก่อนเอาสูงกับสูงไว้ด้วยกัน
อ่ะไปไป ไป
เออนั่นแหละพอดีอยู่
เออ นั่นแหละ เออ เอาเอาสูงไว้ข้างในแล้วงั้น
อ่ะ
สามอันเลยไหม
โอ้
สามอันเรียงกันเลย
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนไอ้นั้น ไม้อันนั้นน่ะ
เอออันนี้รุ่นเดียวกัน
เนี่ยอันนี้คู่คู่ไอ้นั้น
เอามาเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อน
เอออ่ะ อ่ะ
อื
อันนี้ไปนี่ก่อนอันนี้ไปนี่ก่อน
ม
มันเป็นคู่กันย่าชิ
เห็น
ไม่เป็นไรได้อยู่
นี่นี่ เนี่ยเนี่ยอันนี้มาทางนี้
จุดมุ่งหมายเราคือให้มันลอยพื้น
อ่า
เนี่ยอันนี้มาทางนี้ย่าชิ
เออ
อะไรอีก เอาใส่รถแหละเลี้ยงแล้วแหละ
อืม
ไม่ มันจะต้องเอาเรียงไม้ที่มันเหมือนกันก่อน ไม่ย่าอันนี้มันเหมือนกันทางนี้
โอ้ ยังไงยังไงมันต่าง
เออใช่มันต่ำ
เติบออกมานิดนึง
เออ
อย่าดึงออกนิดนึงก่อน
อันนี้ อันนี้ อันนี้สูงแน่นอนอันนี้สูง
ยกออกยกออกมันจะได้หนัก
เนี่ยสูงไปนู่นเลย
แน่นอน เอาเอา
ไปนู่น
มา
เอามันไม่
ไปนู่น
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
พอดีบอกฮันนะบอกมันไม่ได้อีกอันหนึ่งบอกไม่ได้อะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไป
เอาข้างล่างออกก่อน
เอาไว้เป็นทางเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะไปไป
เดี๋ยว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 รอย่าอ่ะเสือดึงไป
อ่ะ ไปไปเออดึงมา
เออ เออ
เออ
เราก็เผลอออกแรงซะเต็มที่เลย
เอา
เอาชิดติดกันหมดเนาะ เออ
เออ อ่ะ ไป
นี่นะ
เอานั่นแหละเพราะไม้มันจะเหมือนกันความสูง อันนี้น่าจะมาทางนี้ก่อน
ยัดเข้าไปยะตัวกระเบื้องมันเป็นรอย
อืมอันนี้มาทางนี้ก่อนเนี่ย
อืม
เอานั่นไปก่อน
อันนี้มารุมอันนี้
เออ ไป
นี่ใส่ตรงนี้นี่มันจะได้สามพอดี
เอออ่ะไปย่าเราไปนุชตูดแมนแมนแมน
บอก เดี๋ยวนะ
อันนี้มันต่ำอืม เออ
อืม
อันนี้เบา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 ๆย่าชิเบาเบาๆ
สองคนสองคน
เออ
เรียบร้อย
เห็นไหมมันมีต่ำมีสูง
โกดังเรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
เรียบร้อยแล้วโกดังโกดัง
เอาใส่นี่บ่
แต่อันนี้มันตาม
เศษแล้วนึง
อืม
เสร็จก็ไว้มุมนู้นได้ใส่ลังเนาะอันเนี้ยเป็นพื้นที่น้ำปลาร้า
เออ
เอาอันนี้ออกยะเอาอันนี้ออกเอาตัวนี้มาใส่
อันนู้นเป็นพื้นที่วางลัง
เออ มันจะได้สวยเนาะ
เออเอาตัวนี้
อืม
เออเอา
ออกตัวนี้ไม่สวย
เอาไปไปบ้านเสือไปเลย
อืม
หัวเสือบ่สามอันน่ะ
สอง
สองสอง ไป ไปบ้านเสือ
ไปไว้หลังบ้านสองอัน
ไป
เสร็จเรียบร้อย
จะวางบนท่อไอ้นั่งไงย่า
อืม
อ๋อ
ไป
ท่อห้องน้ำนะ
ห้องน้ำ
แล้วก็ตรงทราย
อืม
ที่แมวมาแอบอึน่ะ
เหรอ
อ่า
ไป
มันชอบไปเกลี่ยเกลี่ยทรายแล้วมันก็อึไง มันจะได้เกลี่ยไม่ได้
มามาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อันนี้ใส่ได้พอดีเลยเนาะ
ใครจะไป
นี่ใส่ได้พอดีเลย
ใครจะไปก็ขึ้นรถจะได้ไหม
อืม
ไปเลย
ไปช่วยเสือ
มันเด็ดนะ
ไปเอาลงเลยสองสามอันน่ะไปเลยคุยรุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่น
อ่าวัยรุ่นไปซะ
มา มาได้ไหม
เอาไปจ้า
อืม เพราะว่า
วัยรุ่นไป
วัยรุ่น
วัยวัยอะไรนะ
ใบทอง
วัยทองอยู่
ไม่รู้ถูกไหมนะป้ามาดูดิ
อะไร
ถูกไหมเนี่ย จัดใหม่ จัด จัดใหม่
ถูกแล้ว
ก็วางตรงนี้แหละถูกแล้วแต่เอาตรงนี้ไปข้างหลังนี่มันเข้าไม่ได้บ่เข้าไม่ได้ก็เอาออก
เออ เออ เอาออกเนาะมันจะได้ไม่นี้
อ๋อมันเหลืออันหนึ่งว่าจะไว้มุมนี้ทางนั้นไว้ไว้ใส่ลัง
มันได้ได้
เอออ่ะป้ามาดูแล้ว
ตรงนี้ไว้นี่
ป้ามาดูแล้ว
เราต้องไปหาผ้าปิดตรงนี้หน่อยไปซื้อสแลมไหม
เออ
อ๋อโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสือไปลงที่บ้านก่อน
ป้าเดี๋ยวเอานี้ไปลงให้เสือก่อน เออ
โอเคโอเค
เสือซื้อมา
นี่แหละเอาตัวนี้ออก
ไป ซื้อสแลน
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ตรงนี้
ไม่ไม่เปลี่ยน
เดี๋ยวมารับยาชิเด้อจะไปซื้อสแลน
อ่าอ่าอ่า
ไม่ไปเอาแกะ
มา
อ่า
ใส่บ่
รับยายไปซื้อที่ไหน
ขนาดนี้เหรอแล้วอันนี้มันใหม่เหรอ นี่มันจะทนน้ำหนักได้ไหมเนี่ย มีมีอันนี้ด้วยเอาออกได้ไหมเอาตัวนั้นมาดีกว่า
เออ
ได้ได้ได้
ได้
อันนี้มันเหมือนมีปลวกแล้วเนี่ย
สลับสลับ
อืม
เออ
สลับได้ฮะเพราะว่าเสือไม่ได้จะวางอะไร
เสียเหรอ อ้าว
เสือวางไม่ให้แมวไปอึเฉย
มันมันมีปลวก
เอาสลับไปสลับสลับไปสลับให้สวยๆให้
เพราะว่าดูไม้มันอ่อนเดี๋ยว มันรับน้ำหนักไม่ได้
ให้ป้าแตน เออสวยๆให้ป้าแตน
มันรับน้ำหนักไม่ได้ โอ้เก่งเหมือนเจ้าโอ้
โอ้ ยยาชีเก่งเล
น่าชี้เก่ง
ยโอ
เสือเอาเอาขอ้งเสือมา
ยกมือเดียวได้ด้วย
ยกขึ้นทีเดียว
เอาของเสือ
ยา
จืด
มา
ชีมายกมาอันนี้ด้วย
เลย
ฟิตปังฟิตปังฟิตปัง
ไม่หนัก
โอ้ยคอยลืม
ไปลืม
ไปลืม
ลืม ลืมตัวเองบ่ ลืมตัวเองตลอดเลยคอย
ตัวเองอีกเต็มเลย
อ่ะย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปล่อยนะ
ยกให้หน่อย
อ่ะ
คอยลืมตลอดเลย
มันไม่ใช่เบาๆแล้วนี่
เออไม่เบาแล้วหนัก
เออยาชีสุดยอดเลย
อันนี้คือแบบมันมันเดี๋ยวมันจะลามหาเพื่อนไม่ใช่อะไร ระวังนะถ้าเป็นบ้านไม้มันจะลามหาพวกเจ้านะ
อืม
อันนี้น่ะ
มามารับมารับมารับ
อ่า
รับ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 
มารับเอาตัวเสือลงมาแล้วเอาอันนี้ขึ้นไปเพราะว่าเสือไปไป
อืม
โอ้ยนั้นสวยกว่านั้นสวยกว่า
รอค่ายไม่ให้แมวอื้อเฉย
อ่าเนี่ยเรามันจะขึ้นบ้านนะ
อันอันนี้หลุด อันนี้หลุด เอาไว้ที่สวยนั่นน่ะ
เออนะอันสวยนั่นน่ะ
ต้อง
อันนี้หลุด อันนี้หลุด
เอออันสวยลงมาเลยนั่นน่ะ
เออเอาให้สวยลงมา
อันคือเน้นที่มันแข็งแรงเลยไม่ใช่อะไรหรอก
ดาด้านนี้นะเอาออกก่อนอันนี้เอาไปให้เสือ
ย่าย่ามาเจอบุรีอะ
เออ
อันนี้มันหลุดป้าดิ
ๆมาพอดีกิน
อ่า
อันนี้ให้เสือ
ข้าว
เสือบอกว่า
เราไม่ได้ใช้
จานหนึ่ง
ไม่เป็นไรเอาไป
งานอะไรระวัง
โทรหาน้ำมนต์
ใช้งาน
ไม่หรอกอันนี้ห่วงมันปวกจะขึ้นบ้านพวกเจ้าถ้าเป็นบ้านไม้น่ะ
น้ำมนต์ยังไม่รับสงสัยยังไม่ตื่น
เออ
บ้านปูนไม่เป็นไร
เซ็นหมดเลย
เออเออ
ฮะ มาลงมา
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
อ่ะ
เปลี่ยน เอาลืม
อ้าวอันนี้ก็คือหมอ
ลืม โอ้โห เราก็ว่าจะเปลี่ยนก่อน
เอาตัวนี้ดีกว่า
อันนี้ก็เนี่ยดีกว่านี่
เออ
ไม้มันหลุดไม้มันหลุด
แต่เราก็ไม่ได้ยกไปไหน
เออโอเค
เออมันอยู่ข้างล่างถูกต้องถูกต้อง
สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่จะไปอะไรอ่ะ
ของผู้ยิ่งใหญ่จริง
รองเท้าก็ไม่ใส่ตะปูชะเนาะ
ๆ เออ
โอ้ยไปเหยียบตะปูหมูหมูว่านนี่จำมาก
อ่านไปฉีดยาบาดทะยักหรือยัง
เออ
มันไม่ได้โดนนิ้วค่ะ มันทะลุแต่รองเท้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันจำมับของเจ้ามันทะลุตรงท่าพุทธมันจำมับนี่มันคืออะไร
ทะลุมาถึงนี่แต่ว่ามันไม่โดน มันโดนแค่ปลายนิ้ว มันไม่ได้โดนจริง
ทะลุมันทะลุยังไม่โดนเท้าเขาจะนึกเลยไปเขาคงยังมาถึงประมาณสัก
ฮะ
ไอ้เสือนี่ไม่ได้
ไม่เกินบ่ายโมงบ่ายสองหรือเปล่า
บอกอันนี้กี่โมงแล้ว
ถ้าเขาไม่
อันนี้บ่ายสองแล้วป้าบ่ายสองแล้ว
เขาจะมาถึงหรือเปล่านี่
เราก็ไม่เห็น
ต้องไปซื้อมา
ยกเรียงเป็นตับเป็นร้อยอันเลย
อ่ะทีนี้ก็ยกขึ้นแล้ว อ่ะยกเลยนั่นน่ะ
ยกเลย
ยกเลยบ้าน
ไอ้มือก็มากินข้าวมันเข้าไปอีกอะ
ไม่นอนนอนนะปุ๊กอยู่เมื่อกี้แล้วก็ไม่มีตื่น
มันก็มาจับเวลา
มืดลุกมาไม่แม่ประแดะมาแล้วบ่ปกติซื้ออยู่
ได้มาแล้วบ่
ลุกแล้วบ่เออ
แต่ยังไม่ได้มานะ
เออเดี๋ยวมันมาบ่เลยเพราะว่าเดี๋ยวประเดะแม่ประแดะมาแล้วบ่มืดนะจ๊ะอ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้
ของฝากเรา
หลังบ้านอะไร
โอ้ยข่อยอดบ่ได้เลยนี่ข่อยกินแล้วได้อันนี้ที่เจ้ากินแล้วบ่อ่ะมาฮักเอาแม่
เดิน
อ้าวฮักปันเดียวกิน
เออปันเดียวเป็นเอ่อคนละครึ่ง
เราสี่คนก็อันนี้อันนี้เอาไปให้ป้ากับแอนเด้อ
เออเราคนละครึ่งเราพวกเราอ่ะยาชีอันหนึ่ง
เออนั่นแหละอันนี้ก็
สวัสดีค่ะมาเกือบไม่ทัน
ฟังนะถ้าเป็นบ้านไม้มันจะลามหาเจ้านะ
อ่ะมารับมารับมารับ
รับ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 
รับเอาตัวเสือลงมาแล้วเอาอันนี้ขึ้นไปเพราะว่าเสือไป
ไปลองข้างไม่ให้แมวสวยกว่า
อ่าเรามันจะขึ้นบ้าน
อันนี้หลุด อันนี้หลุดเอาอันที่สวยนั่นแหละ
เออนะสวย
อันนี้หลุด อันนี้หลุด
เออเอาสวยลงมา
เออเอาให้สวยลงมาอ่ะดาด้านี่เราเอาออก
แข็งแรงเลยไม่ใช่
ไม่ยะย่ามาเจอพอดีอ่ะ
อันนี้มันหลุดป้านี่อันนี้ให้เสือเสือบอกว่าไม่เป็นไรเอาไปใช้
หาน้ำมัน
เรานี่
ยังไม่รับ
หัวจะขึ้นบ้านพวกเจ้าก็เป็นบ้านไม้นะบ้านปูนเป็นอะไร
เส้นหมดเลย
เปลี่ยนครับเปลี่ยน เปลี่ยน เอาลืม
อ้าวอันนี้ก็ขโมย
ลืม โอ้โห เราก็ว่าจะเปลี่ยนก่อน
เอาตัวนี้ดีกว่า
อันนี้ก็เดี๋ยวนี้ดีกว่านี่
เออ
ไม้มันหลุดไม้มันหลุด
แต่เราก็ไม่ได้ยกไปไหน
เออโอเค
เออมันอยู่ข้างล่างถูกต้องถูกต้อง
สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่จะไปอะไรอ่ะ
ของผู้ยิ่งใหญ่จริง
รองเท้าก็ไม่ใส่ตะปูชะเนาะ
ๆ เออ
โอ้ยไปเหยียบตะปูหมูหมูว่านนี่จำมา
อ่านไปฉีดยาบาดทะยักหรือยัง
เออ
มันไม่ได้โดนนิ้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันจำมับของเจ้าไอ้มันทะลุตรงท่าพุทธมันจำมับนี่มันคืออะไร
ทะลุมาถึงนี่แต่ว่ามันไม่โดนมันโดนแค่ปลายนิ้ว มันไม่ได้โดนจริง
ทะลุมันทะลุยังไม่โดนเท้าเขาจะงึดเลยไปเขาคงยังมาถึงประมาณสัก
ฮะ
เสือนี่ไม่ได้
ไม่เกินบ่ายโมงบ่ายสองหรือเปล่า
สองอันนี้กี่โมงแล้ว
ถ้าเขามีไฟใหญ่ๆอืมเดี๋ยวเขาจะ
อันนี้บ่ายสองแล้วป้าบ่ายสองแล้ว
ตอนอยู่ข้างในเราก็ไม่เห็น
มาถึงแล้วมั้งนี่ ต้องไปซื้อมา
เรียงเป็นตับเป็นร้อยอัน
ซื้อมาอ้อมก่อน
ทีนี้ก็ยกขึ้นแล้ว อ่ะยกเลยนั่นน่ะ
ยกเลย
ยกเลยบ้าน
ไอ้มืดก็มากินข้าวมันก็เข้าไปอีกอ่ะมันก็มี
น้อยนอนอยู่ในนั้นน่ะ
ไม่นอนนอนนะปลุกอยู่เมื่อกี้เลยก็ไม่มีตื่น
ว่าย มันก็มาจับเวลาเร่งรีบเวลาเปล่า
เมื่อลุกมาแม่ประแดะมาแล้วบอมันก็ซื้อๆอยู่
ตื่นแล้ว
เละมากหรือเปล่า
ลุกแล้วบอเออ
แต่ยังไม่ได้มานะ
เออเดี๋ยวมันมาบ่นะเพราะว่าเดี๋ยวประเดะแม่ประแดะมาแล้วบ่มืดนะคะอ่ะ
เสือไว้
ของฝากเรานี่
ไปหลังบ้านอะนะ
แบ่งกันแบ่งกันโอ้ข่อยอดบ่ได้เลยเนี่ยไปกินแล้วได้อันนี้
แซ่บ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 เอาหักหักหัก
เจ้ากินแล้วบ่
ก็วงกลม
หัก
อ่ะมาหาเอาแม่
เออหักหัก
เอาฮักปันเดียวกิน
เออปั๊มเดียวกันนะคนละครึ่ง
เราสี่คนก็อันนี้
นะเราคนละครึ่ง
อันนี้เขาไปให้
เสือไว้งั้นจะเอารถไฟฟ้าเข้ายังไงครับไกลไหมจ่าไปอะ
โมงนึงอ่ะ
ฮะ
อยู่ในเมืองอะบ้านดุง
เดี๋ยว
หกสิบโล
เอองั้นแหละ
เดี๋ยวไปด้วยปะ
อ่า。